ทาร์ตหม้อแกงเผือกนะคะ อร่อยทำง่ายสุดๆ แล้วถ้วยทาร์ตนะคะทำมาจากแผ่นขนมปังนะคะ ได้ไอเดียมาจากเชฟพลนะคะ ส่วนของตัวหม้อแกงก็คือสังขยาเผือกแหละตัวเองเอามาอบมันก็เป็นหม้อแกงนะคะ แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะ กะทิตรงนี้ 3 ขีดหรือ 300 กรัมนะคะ แบ่งมานะคะ คนให้หมดผงแป้งก่อนพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 4 ฟอง เกลือครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ 150 กรัม เผือกเอาไปนึ่งให้สุกนะคะ 2 ขีด เผือกดิบนะ 2 ขีดเอาไปนึ่งให้สุก เราจะปั่นรวมกันเลยค่ะ พอปั่นเสร็จปุ๊บเราก็จะมากรองผ่านตะแกรงนะคะ เผื่อบางทีน้ำตาลนะยังเป็นก้อนๆอยู่ เราก็ยีผ่านตะแกรงเลย เอากะทินะคะ ล้างโถเขานิดหนึ่งนะคะ ก็เทออกมาแล้วก็ยีผ่านตะแกรงทั้งหมดเลยจ้ะ แล้วก็แป้งที่เราละลายกับกะทิไว้ตะกี้นะคะ ใส่ผ่านตะแกรงไปทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ และทีนี้เราก็จะใช้กะทิที่เหลือค่ะ ใส่ไปทั้งหมดคนให้เข้ากันพักไว้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราจะมาทำส่วนต่อไปเลยค่ะ คือแผ่นขนมปังนะคะ ที่เราซื้อมาตามร้านสะดวกซื้อเลยจ้ะ เอามารีดให้แบนแต๊ะๆนะคะ ถ้าไม่มีลูกกลิ้งก็ไม่เป็นไรนะ ใช้ขวดน้ำปงน้ำปลาล้างให้สะอาดแล้วมากลิ้งๆแบบนี้ แล้วก็หาอุปกรณ์ในครัวเรือนเลยค่ะ มาตัดให้ขนมปังเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปกุในพิมพ์อะค่ะ วันนี้จะใช้ถ้วยพิมพ์ขนาดที่เป็นจิบถ้วยจีบๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปกุนะคะ กุให้มันแนบๆกับถ้วยค่ะ ถ้วยนี้คือทาเนยขาวก่อนนะคะ เขาก็ไอ้ขนมปังจะได้ไม่ติดนะจ๊ะตัวเอง ก็ทำไปจนหมดแบบนี้เลยค่ะ ก่อนจะหยอดนะคะ ก่อนจะหยอดขนมนะตัวเอง เราต้องคนแป้งทุกครั้งนะคะ แป้งเขาจะได้ไม่นอนก้น เผือกอะไรจะได้ไม่นอนก้นนะ หยอดไปให้เกือบเต็มพิมพ์เลยค่ะ ไปเตรียมวอร์มเตาก่อนนะคะ ไฟอบไฟที่ 200 องศาซีนะคะ เปิดไฟล่างบนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วขนมปังหมดนะตัวเอง ก็เลยมาใส่ถ้วยแบบนี้ได้อีก 3 ถ้วยค่ะ ไม่มี เป็นสังขยา เป็นอะไรนะ พอสุกปุ๊บ เราก็จะมาทาน้ำมันเจียวหอมค่ะ เพื่อให้หน้าเขามันๆนะคะ หน้าเขาจะได้ไม่แห้ง แล้วก็เอาขนมออกจากถ้วยพักให้เย็นสนิท แล้วก็โรยหอมเจียวค่ะ หอมเจียวใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่พอดีของกุ้งมีหอมเจียวพอดีนะคะ กุ้งก็เลยใส่หน้าโรยหน้าด้วยหอมเจียว มันก็จะเป็นหม้อแกงเผือกที่อร่อยทำง่ายสุดๆ เข้มข้นนะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ